กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันเสาร์ที่ 31 กรกฎาคม 2564 จำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยคุณ 18,912 คน วันนี้ถือว่าเป็น new high อีก 1 วันนะทำลายสถิติทุกสถิติที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยในจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดนะ เขาก็จำแนกเป็นอยู่ในเรือนจำเนี่ย810 คน อยู่ด้านนอกที่ไปตรวจเชิงรุกเนี่ยนะ PCR อะไรเนี่ยนะครับ 18,102 คน แล้วก็มี new high อีกอันหนึ่งก็คือเป็นจำนวนผู้เสียชีวิต 178 คน ก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย เราจะดู new high อย่างนี้ไปทุกวันเลยเหรอ ไม่มีการแก้ไขไม่มีการคิดอะไรที่มันจะใหม่กว่านี้เหรอ คำตอบเดียวที่ดังและลือกระหึ่มอยู่ณขณะนี้คือล็อกดาวน์ 24 ชั่วโมง แต่ผมถามหน่อยว่าถ้าคุณล็อกดาวน์ 24 ชั่วโมงไปจริงๆเนี่ย ประชาชนที่หาเช้ากินค่ำเนี่ยเขาจะทานอะไร เขาจะทำมาหากินอะไร เขาจะใช้เงินตรงไหน นะในการบริหารชีวิตเขา ซึ่งคุณบอกคุณเยียวยา แต่เงินเนี่ยเยียวยาที่ลักหลับเนี่ยประกาศตีหนึ่งเนี่ยจะออกมาวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 เนี่ย เยียวยาเนี่ยใช้เวลาร่วมประมาณสัก1 เดือน ล็อกไปแล้ว1 เดือนแล้วเพิ่งเยียวยาเนี่ยเพิ่งจะได้รับเงินเยียวยาวันที่4 ถึง 6 เนี่ย มันนานไปไหม แล้วเขาจะเอาอะไรกิน มันมีอะไรที่ดีมากกว่าคำว่าล็อกดาวน์ 24 ชั่วโมงไหมอาจจะเพิ่มเวลาล็อกดาวน์มาไหมเป็นสัก6 โมงนะแต่มันก็ไม่ได้แก้ปัญหาหรอกเพราะอะไรเพราะว่าสังคมเราเนี่ยเกิดมาร้อยพ่อพันแม่นานาจิตตังต่างคนต่างคิดมันไม่ติดหรอกบางคนก็กลัวมากบางคนก็ไม่กลัวเลยบางคนก็ไม่มีสามัญสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคม สิ่งหนึ่งที่ผมอยากแนะนำให้คุณทำคืองดการจำหน่ายสุราหรือแอลกอฮอล์ก่อนเพื่ออะไรเพื่อตัดวงจรเนี่ยในการปาร์ตี้ในการ happy birthday สังสรรค์อะไรก็แล้วแต่สำหรับกลุ่มคนอภิสิทธิ์ชนทั้งหลายเนี่ยที่จะต้องไปรวมตัวกันวันเกิดกูปีนี้กูยอมเสียไม่ได้หรอกไม่จัดไม่ได้ ก็ต้องจัดแล้วเป็นยังไงเป็นคลัสเตอร์มันก็เอาไประบาดคนอื่นนู้นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดคุณอย่าลืมนะคนที่เขาไปรวมตัวกันนะเขาก็ทำงาน พอไปทำงานก็เอาไปติดที่ทำงานบ้างเอาไปติดที่บ้านบ้างที่บ้านเอาไปติดต่อที่ทำงานอีกมันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ คำถามหนึ่งที่ผมอยากจะถามคือปีที่แล้วทำไมงดได้ปีนี้ทำไมงดไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นในเนื้อการระบาดเนี่ยมันทะลุ 18,000 จะ 20,000 อยู่แล้วอย่ามัวแต่มานั่งแก้ตัวว่าเราทำเต็มที่แล้ว แต่มันยังไม่ดีที่สุดยังไงก็ฝากถึงรัฐบาลด้วยว่าช่วยดูแลหน่อย นะหามาตรการกดจำนวนผู้ติดเชื้อให้มันลดลงที่มากกว่าคำว่าล็อกดาวน์ 24 ชั่วโมงขอบคุณครับ